สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูทั้งสามคนนะคะครูเจนครูนกครูพลจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันนะคะ เด็กๆ หน่วยครอบครัวอบอุ่นนะคะเชิญเด็กๆรับชมได้เลยค่ะ
ครอบครัวของฉันมี father คือพ่อ mother คือแม่ที่สุดแสนจะห่วงใย brother คือน้องชายและพี่ชายที่ใจดี sister ก็เหมือนกันคือน้องและพี่สาว Oh baby I see you oh baby I see you ครอบครัวของฉันมี father คือพ่อ mother คือแม่ที่สุดแสนจะห่วงใย brother คือน้องชายและพี่ชายที่ใจดี sister ก็เหมือนกันคือน้องและพี่สาว Oh baby I see you this is my family.
อ่าจบแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกซ้อมเต้นด้วยนะคะเด็กๆคะ จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะ มาเจอกับคุณครูเจนนะคะ ในหน่วยครอบครัวอบอุ่นนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ เด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ลูกๆนะคะ หน่วยนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ เด็กๆที่เราจะเรียนรู้ก็คือ เรื่องสมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ จากภาพนะคะ เด็กๆก็จะเห็นใช่ไหมคะ ว่าสมาชิกในครอบครัวน่ะ จะมีคุณพ่อ คุณแม่ และก็ลูกๆใช่ไหมคะ แต่บางครอบครัวนะคะ อาจจะมีคนอื่นเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ อาศัยอยู่ร่วมกัน เช่น ปู่ ย่า ตายาย หรือว่าลุงป้าน้าอานั่นเองนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆ หัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็คือหน้าที่ของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ บุคคลในครอบครัวนะคะ ต่างมีหน้าที่ที่จะรับผิดชอบของตนเองนะคะ พ่อแม่ก็เช่นกันค่ะ พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูก ลูกก็มีหน้าที่เชื่อฟังคำสอนสอนของพ่อแม่นะคะลูก จากภาพเด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่กำลังช่วยกันทำกับข้าว แล้วก็เด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ หัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็คือกิจกรรมร่วมกันในบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะคะ ต่างมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในบ้าน เช่นในภาพเลยค่ะ กิจกรรมร่วมกันรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีการนั่งดูทีวีนะคะ การช่วยทำความสะอาดบ้าน ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ หัวข้อต่อไปนะคะเด็กๆก็คือกิจกรรมร่วมกันนอกบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะคะ ต่างก็มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านนะคะ เช่นการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ก็คือการไปเที่ยวทะเลนั่นเองค่ะ หรือบางครอบครัวก็ไปเที่ยว ในสถานที่ต่างๆ หรือว่าไปทำบุญที่วัดนั่นเองค่ะ หรือจะไปดูหนัง หรือว่าจะไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้านะคะ ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนอกบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ หัวข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็คือการปฏิบัติตนต่อครอบครัวนั่นเองค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนต่อครอบครัวเป็นสิ่งที่ทุกคนในครอบครัวต้องร่วมกันทำนะคะ บุคคลในครอบครัวต้องมีความรักและความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะกัน และช่วยเหลืองานซึ่งกันและกันนะคะเด็กๆ ดังภาพเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเจนก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันในหน่วย ครอบครัวอบอุ่นนะคะอ่าคุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะว่าสัปดาห์นี้เรามีใบงานอะไรกันบ้างนะคะอ่าใบที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะคะ มาดูใบที่สองกันนะคะ ใบที่สองให้เด็กๆระบายสีภาพรูปหัวใจนะคะ ตามจินตนาการให้สวยงามนะคะมาดูใบที่สาม ให้เด็กๆระบายสีเครื่องใช้ในบ้านอ่านี่เป็นรูปทีวีเด็กๆก็ระบายสีตามใจชอบเลยนะคะตามจินตนาการ มาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ให้เด็กๆพิมพ์ภาพด้วยก้านกล้วย ปั๊มสีน้ำนะคะแล้วก็พิมพ์ภาพตามจินตนาการเป็นรูปดอกไม้ต้นไม้แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะมาดูใบที่ห้านะคะให้เด็กๆ มีภาพนะคะเด็กๆดูภาพภาพในครอบครัวนะคะว่ามีจำนวนกี่คน นะคะแล้วก็เด็กๆดูจำนวนภาพกับตัวเลข ว่าตัวไหนที่เท่ากันใช่ไหมคะมีหนึ่ง สอง สามและนับจำนวนคนในภาพและเด็กๆวงกลมตัวเลขที่เท่ากับภาพนะคะ อะค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ